สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวบางคนแล้วหน้าฝนจะมองว่าเป็นฤดูกาลที่เฉอะแฉะฝนตกตลอดเที่ยวลำบากแล้วก็เป็นช่วง low season นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับคนที่รักธรรมชาติชอบในการท่องเที่ยวในเชิงของป่าเขาแล้วก็ธรรมชาติหน้าฝนคือช่วงที่สวยที่สุดดีที่สุดและสดชื่นที่สุดและนี่คือช่วง high season ค่ะหน้าฝนนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวจังหวัดชัยภูมิกันค่ะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญของหน้าฝนปีนี้ของชัยภูมิก็คือจะชวนไปดูดอกกระเจียวนะคะที่อุทยานป่าหินงาม ปีนี้เขาได้มีการจัดกิจกรรมเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานประจำปี 2567 ช่วงมิถุนายนถึงสิงหาคมและไม่ได้มีดีแค่ดอกกระเจียวค่ะจังหวัดชัยภูมิมีดีเยอะมากๆที่หลายท่านอาจจะไม่รู้วันนี้พูดคุยกันกับแขกรับเชิญมาไกลจากชัยภูมิเลยนะคะมาพูดคุยกับเราและจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าชัยภูมิมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะพูดคุยกันกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่านรองอ่อนอาภาโลวีระและท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามหัวหน้าสมศักดิ์กาญจนคตสวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในงานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานประจำปีนี้แล้วก็อีกหลายอย่างที่น่าสนใจแต่จะพยายามที่จะคุยให้จบภายในครึ่งชั่วโมงนะคะในการที่จะบอกว่าชัยภูมิมีอะไรน่าสนใจบ้างแต่ว่าขอมาตัวเทศกาลก่อนค่ะท่านรองค่ะเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานปีนี้มีอะไรที่พิเศษและน่าสนใจบ้างคะ
ค่ะก็ขออนุญาตเล่าในเรื่องของการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมินะคะโดยท่านผู้ว่าอนันต์นาคนิยมนะคะเราขับเคลื่อนการท่องเที่ยวมาตั้งแต่ ต่อปีที่แล้วต่อเนื่องจากปีนี้ในช่วงต้นปีเนี่ยเราก็ขับเคลื่อนในเรื่องของเทศกาลท่องเที่ยวฤดูร้อนนะคะซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนักท่องเที่ยวเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตจากปีที่แล้วถึง 75%
โอ้โห
เนอะแล้วช่วงไตรมาสแรกของปีคือมกราถึงมีนาคมเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวของเราเนี่ยเพิ่มถึง 27% ทีนี้เราก็เห็นว่าจังหวัดชัยภูมิเนี่ยค่ะต้องยอมรับว่าศักยภาพของชัยภูมิที่เด่นที่สุดคือหน้าฝนนะคะเป็นหน้า
อืม ค่ะ
high season เพราะว่าจากสถิติของปีที่แล้วค่ะสถิตินักท่องเที่ยวมาเยอะที่สุดคือเดือนกรกฎาคม
ซึ่งเป็นฤดูฝน
170,000 คนค่ะเนอะปีนี้เราก็เลยจะยกระดับในเรื่องของการท่องเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวค่ะซึ่งเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญที่สุดของเทศกาลท่องเที่ยวฤดูฝนของเรานะคะโดยเรามีแคมเปญในปีนี้คือฮอดหน้าฝนชัยภูมิบ่อึดหม่องเที่ยวนะคะซึ่งเป็นภาษาพื้นถิ่นเลยภาษาอีสานค่ะ
ค่ะ อืม บ่อึดหม่องเทียวนี่แปลว่าอะไรคะท่านรอง
บ่อึดหม่องเที่ยวแปลว่ามีที่เที่ยวเยอะมากนะคะตาม
อืม
สโลแกนของจังหวัดชัยภูมิคือ หน้า high season ของชัยภูมิคือหน้าฝนแล้วก็คือเทศกาลทุ่งดอกกระเจียวนี่เองซึ่งจะกินระยะเวลาถึง3เดือนคือเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมนะคะแล้วก็จะขออนุญาตเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
ดอกกระเจียวเนี่ยการที่เขาจะแตกหน่อออกใบมาเนี่ยจะต้องเข้าหน้าฝนเพราะว่ามันเป็นพืชพันธุ์ตระกูลขิงข่าที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะซึ่ง
อืม ค่ะ
ในระหว่างปีเนี่ยมันเก็บสะสมอาหารอยู่ที่ใต้ดินมันจะชูช่อแตกออกมาเป็นดอกเนี่ยก็คือช่วงหน้าฝนเมื่อได้รับฝนแรกของปีเพราะฉะนั้นในแต่ละปีนะคะช่วงเวลาที่บานเนี่ยมันก็จะมีความเหลื่อมล้ำกันบ้างนะคะแต่ว่าโดยประมาณการทั่วๆไปเนี่ยต้นมิถุนาเนี่ยจะเริ่ม
อืม
บานสะพรั่งขึ้นมาแล้วทยอยบานไปเรื่อยแล้วก็เมื่อเข้าหน้าฝนฝนตกมากๆเนี่ยก็จะบานเต็มทุ่งเลย
โอ้โหค่ะ
สวยงามมากค่ะ
ค่ะแต่เดี๋ยวตัวกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันนะคะว่าปีนี้จะมีความพิเศษยังไงบ้างขออนุญาตคุยกับท่าน
ค่ะ
ครับ
หัวหน้าต่อเลยค่ะหัวหน้าสมศักดิ์ค่ะความเฉพาะของพื้นที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่น่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะได้แบบพอไปแล้วไปได้เรียนรู้ในเรื่องนี้ด้วยเนี่ย
ครับ
ที่นี่มีอะไรที่พิเศษบ้างคะ
ครับจริงๆอุทยานของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอเทพสถิตนะจังหวัดชัยภูมินะครับในส่วนของอุทยานชาติป่าหินงามของเราเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณผาสุดแผ่นดินนะครับลานหินหน่อนะครับแล้วก็ลานหินงามซึ่งลานหินงามเนี่ยมันจะเป็นหินที่มีรูปร่างลักษณะหินแปลกตาอยู่8กลุ่มหินนะครับมีอายุเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
180 ถึง 230 ล้านปีนะครับก็จะมีหินนะที่ต่างคนจินตนาการกันไปอย่างเช่น
อืม
หินถ้ำมองนะครับหิน ปราสาท หินหำตั้ง หินแม่ไก่ยักษ์นะครับหินราชสีห์หินช้างเอราวัณ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หินเรดาร์มาสุดท้ายที่มาหินถ้วยฟุตบอลโลกในส่วนของลานหินตรงนี้นะที่อยู่มา10ไร่แต่ที่ไฮไลท์สำคัญในช่วงหน้าฝนนะครับก็คือทุ่งดอกกระเจียว
อืม
นะครับทุ่งดอกกระเจียวของเราเนี่ยจะมีดอกกระเจียวเนี่ยที่ขึ้นอยู่บริเวณทุ่งตรงเนี้ยเนื้อที่อยู่ประมาณ50ไร่ถึง100ไร่ในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งไม่มีที่ไหนในประเทศไทยที่มีแบบนี้นะฮะก็จะมีอยู่ที่อุทยานชาติป่าหินงามและก็อุทยานชาติไทรทองนะครับที่มีอยู่นะฮะ
ค่ะ 50 ถึง 100 ไร่เนี่ยถ้าช่วงที่มันแบบพีคมากๆบานไปหมดเนี่ยคือมันจะบานพร้อมกันทั้งทุ่งเลยหรือเปล่าคะ
ใช่บานสะพรั่งเลยแต่มันจะ
ครับ
อืม
บานไล่จากด้านบนลงมาก่อนเพราะด้านบนเนี่ยหมอกจะเยอะ
ค่ะ อื
ค่ะซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์
ม ค่ะ
เนี่ยเคยไปอ่านว่าทำไมดอกกระเจียวถึงมีแค่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามและอุทยานแห่งชาติไทรทองเพราะว่าองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดดอกกระเจียวเนี่ยมันเฉพาะเจาะจงมากๆหนึ่งมันต้องมีหมอกเพราะว่าแม้แต่ภายในอุทยานเนี่ยในโซนที่ระดับล่างลงมาที่ไม่มีหมอกเนี่ยมันก็เกิดบางหรือเกิดน้อยหรือไม่มีเลย
ค่ะ อืม
หนึ่งต้องมีหมอกต้องมีความชื้นที่เหมาะสม
ค่ะ
เนอะสองจะต้องเป็นพื้นที่ลาดเอียงประมาณ 5-10 องศา เพราะว่าเมื่อฝนตกลงมาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
น้ำจะต้องไหลบ่าท่วมบริเวณดังกล่าวแล้วก็ไหลลงมาสู่พื้นที่ด้านล่าง
ค่ะ
ถ้าเป็นพื้นที่ราบหรือเป็นพื้นที่ชันมากเกินไปเนี่ยสภาพตรงนั้นมันก็ไม่เหมาะสมกับที่น้องกระเจียวเนี่ยเขาจะมาอยู่นะคะมันมีความเฉพาะเจาะจงมากๆและภูมิประเทศภูมิอากาศ
อืม
ความชื้นสัมผัส
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสร้างสรรค์มาให้สำหรับดอกกระเจียวมันมาอยู่ตรงนี้จริงๆค่ะมันเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
ค่ะ อย่างเมื่อกี้ท่านรองบอกว่ามันจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีหมอกแปลว่าเวลาเราไปดูทุ่งดอกกระเจียวเนี่ยเราจะดูดอกกระเจียวท่ามกลางสายหมอกอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ครับ
โอ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่นั้กท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยจะเข้าไปในช่วงเวลาเช้าคือประมาณ6 โมงเช้านะครับก็จะได้มีโอกาสไปสัมผัสหมอกหรือไปอาบหมอกที่นั่นนะครับและที่นั่นเนี่ยอากาศค่อนข้างบริสุทธิ์ด้วยครับผมนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ไปอาบหมอก อืมตอนนี้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่คะ
20 ถึง 22 องศาค่ะ
ครับ
โอ้ยน่าอิจฉามาก <laughs> น่าอิจฉามาก อุทยานเปิดกี่โมงคะ
เปิด
อุทยานนี่เปิด6 โมงเช้านะครับแล้วก็ปิด6
ค่ะ
โมงเย็นนะครับ
อ๋อแปลว่า6 โมงเช้าเนี่ยสามารถไปรออาบหมอกกันตอนเช้าดู
ใช
ได้เลยครั่บ
ทุ่งดอกขนลุกเลยขนลุก <laughs> ดูทุ่งดอกกระเจียวได้เลย
ได้เลยครับ
ค่ะ
แต่จริงๆสามารถจะไปพักแรมแคมปิ้งอะไรได้ด้วยไหมคะ
ได
ครั้บสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกของอุทยานของเรานะฮะที่รองรับท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยขับรถเข้ามาเนี่ยก็จะมาจอดรถบริเวณศูนย์บริการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เราจะนั่งรถรางนะครับซึ่งทางวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเขาดำเนินการคอยอำนวยความสะดวกเรื่องรถรางให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวแต่ละจุดในเขตอุทยานทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นบ้านพักนี่เรามีให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่2หลัง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 อืม
นะครับตรงนี้สามารถที่จองผ่านระบบออนไลน์ได้เลยของกรมอุทยานจองบ้านพักนะครับแล้วก็ในกรณีใครไม่ต้องการที่จะนอนบ้านพักเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเต็นท์มากางก็ได้นะบริเวณลานกางเต็นท์เรามีหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครที่ไม่มีเต็นท์มาเราก็สามารถมาใช้บริการโดยที่จะมาจองหรือมาเช่าเต็นท์ที่อุทยานนะเรามีเครื่องนอนให้เบ็ดเสร็จหมดเลยนะครับในสิ่งอำนวยความสะดวกของเรานะครับ
ค่ะ พื้นที่ที่กางเต็นท์จะ รองรับผู้คนได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็อยู่ประมาณเกือบ100เต็นท์เหมือนกันฮะ
อื
ในพื้นที่ตรงนั้นนะฮะ
ม ซึ่งถ้าหากว่าไปนอนที่นั่นตื่นเช้าขึ้นมาก็คือแบบ
พบสายหมอกตอนเช้า
ใช
โอ้โห่
แล้วก็หมอกเนี่ยในวันที่อากาศดีๆค่ะ
ค่ะ
10 โมงยังมีหมอกอยู่เลย ค่ะแล้วก็
อืมค่ะ
ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะดูอะไรเงี้ยจะมีลงเพจตลอดจะเป็นเพจของทางอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม
ค่ะ
ทางท่านหัวหน้าอุทยานเนี่ยค่ะจะลงอัปเดตตลอดว่าตอนนี้ดอกกระเจียวบานกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
วันนี้มีหมอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่คุ้นชินเนี่ยเขาก็จะไปติดตามเพจนี้
อ๋อถ้างั้นเรียนถามเผื่อคุณผู้ชมเลยก็แล้วกันตอนนี้มิถุนายนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
บานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้เท่าที่ดู
ครับตอนนี้ประมาณ 5% ฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ต้นที่ก็ออกโผล่มาจากพื้นดินพร้อมที่จะออกดอกแล้วเพียงแต่ว่ารอฝนอีกสักระยะหนึ่งเพราะตอนนี้ฝนมันทิ้งช่วงไปนะครับคือถ้าฝนมาอีกชุดหนึ่งผมว่าเนี่ยประมาณปลายมิถุนาหรือต้นกรกฎาเนี่ยน่าจะบานเกือบเต็มท้องทุ่งเลยฮะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงกรกฎาเนี่ยน่าจะดีที่สุดแต่ว่าเทศกาลของเราเนี่ยมิถุนาจนถึงสิงหาคมใช่ไหมคะในแต่ละเดือนจะมีความโดดเด่นยังไงบ้างคะเพราะพอบอกว่าเดี๋ยวกรกฎาบานที่สุดเนี่ยคนคงแห่กันไปช่วงกรกฎาแน่นอนจริงๆจริงๆช่วงนี้หรือว่าช่วงปลายสิงหาเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงคะท่านรอง
ครับ ใช่ฮะ
ค่ะก็ต้องขอนำเรียนว่า ในเทศกาลท่องเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวบานเนี่ยค่ะเรามีสินค้าโอท็อปเนี่ยขายตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้ว
อืม
ตั้งแต่วันที่1มิถุนา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนักท่องเที่ยวไปช่วงนี้ข้อดีคือของการไปช่วงนี้คือท่านจะได้ถ่ายกับดอกกระเจียวแบบ close up เพราะว่านักท่องเที่ยวจะน้อย
อื
นะคะแล้วก็สายคอนเทนต์เนี่ยแนะนำเลย
ม ค่ะ
สามารถที่จะไปถ่ายแล้วเปรียบเสมือนอุทยานเป็นของท่านเลยว่าง่ายๆ นะคะแล้วก็ในโซนของขายของที่ระลึกสินค้าโอท็อปโซนรับประทานอาหารเนี่ยพอคนน้อยเนี่ยเราก็เหมือนแบบสามารถที่จะใช้เวลาอยู่ได้นานเนาะ
<laughs> อืมเขาว่าคนไม่ได้แน่นมากใช่ไหม
ใช
ใช่ค่รับ
คะค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่จะไปตั้งแต่ต้นเทศกาลแล้วก็หมอกเนี่ยมันมาตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนาเข้าหน้าฝนเนี่ยมันมาแล้ว
ค่ะ
คือหมอกเนี่ยไม่ได้รอมาพร้อมน้องกระเจียว
อืม
หมอกมาตั้งแต่ต้นฤดูฝนเพราะฉะนั้นใครที่ไปช่วงต้นฤดูเนี่ยช่วงมิถุนายนเนี่ยค่ะสามารถที่จะไปสัมผัสกับไอหมอก
อืม
ได้เลยนะคะ
ค่ะแค่ไปดูหมอกก็ฟินแล้วนะคะ
ใช
ใช่ครับ
ถึงว่าเนาะแค่ไปดูหมอกก็ดีมากๆแล้วแล้วไปสัมผัสอากาศดีๆแบบ
่
ที่บริสุทธิ์ด้วยใช่ฮะ
นี้ที่บริสุทธิ์มากๆแล้วก็นอกจากนั้นผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเรียนตรงนี้เนี่ยก็จะไปออกร้านในช่วงเทศกาล3เดือนนี้ด้วยนะคะมิถุนากรกฎาแล้วก็สิงหาท่านลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่ามีอะไรพิเศษบ้างในปีนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องขอแนะนำเลยที่อำเภอเทพสถิตนะคะที่บริเวณที่ตั้งอุทยานแห่งชาติป่าหินงามหลายๆท่านยังไม่ทราบเป็นแหล่งปลูกผลไม้ที่ขึ้นชื่อ
อืม
มีความโดดเด่นในระดับภาคอีสานเนี่ยที่อำเภอเทพสถิตเนี่ยมีความโดดเด่นมากมีผลไม้อยู่หลายชนิดที่ไปขายอยู่ตามโมเดิร์นเทรดไม่รู้นะมาปลูกกันอยู่ที่เทพสถิตนี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วยกตัวอย่างอย่างเช่นอะโวคาโดมีสวนที่เรียกว่าเป็นสวนขนาดใหญ่เนี่ยสวนเทพนา
ค่ะ
ที่อำเภอเทพสถิตนะคะเชื่อไหมอะโวคาโดพันธุ์แฮสของเม็กซิโกขายราคาต่อลูกที่หน้าสวน150 บาท
โอ้โห ราคาสูงมากหน้าสวนค่ะ
พรีเมียมอันนี้ไม่พอขายนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะมี modern trade มารับไปขายอีกอันนี้เขากันไว้บางส่วนเพื่อขายหน้าสวนแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
มีเอาไปแปรรูปเป็นอาหารที่สร้างอัตลักษณ์ให้กับพื้นที่ด้วยไม่ว่าจะเป็น ข้าวมันอะโวคาโดเก๋ไหม
อ๋อ
คือข้าวมันเนี่ยถ้าเรานึกภาพถึงถ้าเกิดเราทานข้าวมันส้มตำเนอะ
ค่ะ
มันจะทำมาจากกะทิเนอะ
ค่ะใช่
หรือข้าวมันไก่เนี่ยมันจะทำมาจากน้ำมัน
ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยเขาเอาความมันของอะโวคาโด
โอ้
มาทำเป็นข้าวมัน
ไม่เคยเห็นค่ะไม่เคยเห็น
ซึ่งถ้าสาย clean สาย healthy นี่โอ้โหแบบ
น่าจะชอบมาก
ชอบมากแล้วก็มันมีความหอมความมันแล้วก็ทานเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันมีความ healthy
อืม
แล้วก็ทานกับส้มตำซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นของภาคอีสานเนอะแต่ส้มตำใส่อะโวคาโดกับอินทผลัม
อุ้ยอันนี้ก็แปลกเข้าไปอีก
ทานกับข้าวมันอะโวคาโด
ค่ะ
เป็นสินค้าที่เป็นอาหารอัตลักษณ์ของอำเภอเทพสถิตเลยซึ่งถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะอยากจะให้ไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรต่อเลย
อืม
ก็จะมีเมนูแปลกๆแล้วก็จะมีในเรื่องของ แกงเขียวหวานอะโวคาโด
อ
เก๋ไหมื
ม
เนอะคือแกงเขียวหวานบางครั้งใส่เราเห็นว่าใส่ฟักทอง
ค่ะ ใช่ใส่ฟักใส่อะไรก็คือผักทั่วๆไป
อันนี้ใส่อะโวคาโดค่ะเพิ่มมูลค่า
โอ้โห เออ
เนอะขายได้ชามละ200อย่างนี้
โอ้โห แต่แปลกใหม่ด้วยนะคะไม่เคยรับประทานเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็จะเป็นน้ำสมูทตี้ที่เขาจะปั่นกับน้ำมะพร้าวสมูทตี้ของอะโวคาโดเนี่ยค่ะ
อะโวคาโดปั่นแต่ใส่น้ำมะพร้าวด้วย
ใส่กับน้ำมะพร้าวอร่อยมากคือไม่ใส่น้ำตาลเลย
อืม ค่ะ
healthy สุดๆนะคะแล้วก็อินทผลัมก็ขึ้นชื่อ
ค่ะ อืม
นะคะช่วงนี้ก็ใกล้จะได้ผลผลิตแล้วก็เป็นช่วงที่ท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานพอดีแล้วก็ที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างไฮไลท์ทุเรียน
ทุเรียนที่ชัยภูมิเหรอคะ
ใช่แล้วหลายๆท่านเนี่ยก็เป็นแฟนทุเรียนอยู่เนอะ
ค่ะ
ชัยภูมิก็มีทุเรียนที่เป็นอัตลักษณ์เขาเรียกว่าทุเรียนโอโซน
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเราปลูกบนที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล800 เมตรค่ะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคือเนื้อทุเรียนเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เลยคือมีความครีมมี่ นะคะแล้วก็มีสีเหลืองอ่อนนะคะแล้วก็กรอบนอกนุ่มในอันนี้ต้องลอง
อืม อืม ค่ะ
รับรองฟินแน่นอน
ใครเป็นสายทุเรียนนี่ต้องไปลองนะคะ
ใช่แล้ว
ว่าทุเรียนที่ชัยภูมิจะอร่อยแบบเป็นเฉพาะตัวแบบไหน
คือแต่ละต้นเนี่ยมีคนไปจองเลยนะแล้วเขาติดป้ายเลยอันนี้คนนี้จองอันนี้คนนี้จอง
แต่ในงานจะมีให้เราทานใช่ไหมคะ
มีค่ะ มีแต่ว่าคนที่เขาทานมาหลายๆปีเป็นแฟนประจำเนี่ย
ค่ะ ค่ะจะจองไว้เลย
เขาจะโทรไปจองกับสวนเลยเพราะเขากลัวไม่ได้ทาน
อ๋อ
แล้วพอเราไปเยี่ยมสวนเขาเนี่ยเราก็จะเห็นป้ายว่าต้นนี้คนนี้จองอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้เลยว่าโอ้เขาขายดีจริงๆ
ค่ะ
เนอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะนำเสนอเลยคือเสาวรสเทพสถิต
ค่ะ มันพิเศษยังไงกว่าเสาวรสทั่วไปค่ะ
โหนี่ คือถ้าลองทานนะจะว้าว เสาวรสที่หลายๆท่านเคยทานเนี่ยพอทานไปคำแรกเนี่ยมันจะต้องมีหน้าแบบเหมือนมันเปรี้ยวมาก
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวอืม
มันเปรี้ยวมากแล้วถ้าเกิดจะทานสดเนี่ยมันอาจจะต้องโรยเกลือใช่ไหมคะ
ใช่บางคนก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ
อันนี้ทานสดนี้แบบ มัน Amazing
อืม
มันเปรี้ยวอมหวานมันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวโดดคือเราสามารถที่จะทานสดโดยที่เราไม่ต้องโรยเกลือเอางี้ดีกว่า
อ๋อ
แล้วเอาไปให้หลายๆท่านทานเนี่ยพูดตรงกันว่าอร่อยมากเพราะว่าทางเกษตรกรเนี่ยได้พันธุ์มาจากไต้หวัน
อืม
ค่ะแล้วก็เอามาปลูกทดลองปลูกที่เทพสถิตแล้วก็
ค่ะ
เขาก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ลองทานเราชอบมาก
อืม
อันนี้ก็ไม่พอขายเหมือนกัน <laughs> แล้วเราก็เห็นว่าเป็นเกษตรมูลค่าสูงเราก็เลยตอนนี้อยู่ระหว่างของการที่เราจะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยหันมาปลูกเสาวรสพันธุ์ไต้หวันมากขึ้นเพราะว่า
ค่ะ อืม
ขายได้โลละ200อะจาก
อืม
เสาวรสของไทยเนี่ย
ค่ะ
3 โล 100อันนี้โลละ200ไม่พอขาย
ค่ะ โอ้โห คือถ้าดูจากประเภทของผลไม้ที่ปลูกที่อำเภอเทพสถิตจะเห็นเลยว่าอากาศของที่นี่คือแบบเหมาะมาก
ค่ะ ดีมาก
ทั้งอากาศทั้งดินทั้งน้ำอุดมสมบูรณ์มากเลย
ใช่
ๆใช
นะคะ
ครับ
่
โอ้น่าไปมากอ่ะนอกจากผลไม้แล้วข้างๆดิฉันเนี่ยคือหม่ำหม่ำนี่คือของดีของชัยภูมิเหรอคะ
หม่ำ ถูกต้องเพราะว่าการรับประทานหม่ำเนี่ยค่ะจริงๆมันเป็นภูมิปัญญาตั้งแต่ดั้งเดิมในเรื่องของสมัยก่อนเนอะภาคอีสานป่าไม้มันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพรานเข้าไปล่าสัตว์เสร็จแล้วพอฆ่าสัตว์ได้เนื้อได้อะไรมาเนี่ยอยากจะเอาไปให้แม่บ้านให้ภรรยาให้ครอบครัวรับประทานก็มีกระบวนการของภูมิปัญญาถนอมอาหาร ก็เอาข้าวเหนียวที่พกไปด้วยเอาเกลือที่พกไปด้วยผสมกับเนื้อสัตว์แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในลำไส้ของสัตว์อันนี้มาตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะที่ว่ามันยังมีอาชีพของการล่าสัตว์อยู่
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วพอกลับมาบ้านเนี่ยบางครั้งเนี่ยไปเข้าป่าเนี่ยเป็นเดือนกลับมาบ้านภรรยาทานที่บ้านโอ้แซ่บแซ่บอร่อยมากเนอะอันนี้ก็พัฒนามาเป็นวัฒนธรรมของการรับประทานหม่ำ
อืม อืม ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยแล้วก็ที่ชัยภูมิเนี่ยมีหลายๆอำเภอที่การผลิตหม่ำเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมพื้นฐานของจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ
ก็เป็นจังหวัดที่คิดว่าน่าจะผลิตหม่ำเยอะที่สุดแล้วก็
อืม
เจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขาก็พัฒนาสินค้าจนได้มาตรฐานอย.สามารถที่จะขายใน modern trade ได้อย่างเจ้ายิ่งเจริญวันนี้ก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะมาให้ทางรายการดูด้วยแล้วก็หม่ำเนี่ยหลายๆท่านยังไม่ทราบว่ามันแตกต่างจากไส้กรอกยังไง
มันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
มันไม่เหมือนคือไส้กรอกเนี่ยจะไม่มีเครื่องใน
ค่ะ ค่ะ
หม่ำเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อวัวนะคะแล้วก็จะผสมตับไปด้วย
อืม
แล้วแต่สูตรของแต่ละร้านซึ่งเขาก็จะมีสูตรที่เฉพาะของเขาที่เขาพัฒนาขึ้นมาแล้วก็แต่ละร้านก็จะมี FC ของตัวเองเนอะบางคนก็ชอบร้านนี้ร้านนี้เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็มีเครื่องปรุงอะไรก็ถูกปากนะคะหลายๆท่านที่เหมือนกับไม่เคยลองหม่ำพอได้ทานเนี่ยเขาบอกอร่อยเพราะว่า
อืมอืม ค่ะ ติดใจ
คือเนื้อเนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นเนอะแล้วก็จะไม่มีมันแต่ไส้กรอกเนี่ยบางทีมันก็จะมีมันด้วยมีอะไรด้วย
อืม อืม มีข้าวด้วยอยู่ข้างในถ้าเป็นไส้กรอกอีสานนะคะซึ่งไงจะเป็นคนละแบบกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะอีกสักสองสามอย่างที่อยู่ตรงหน้าดิฉันเนี่ยมีผ้าด้วยแล้วก็มีอันนี้คือเอาอันนี้ก่อนอันนี้ทั้งกระเป๋าและหมวกอันนี้คืออะไรคะ
กระเป๋า อันนี้คือทางจังหวัดเนี่ยได้ไปส่งเสริมผู้ประกอบการโอท็อปในจังหวัดชัยภูมิค่ะเพราะว่า เราเนี่ย วิเคราะห์จากข้อมูลในเรื่องของการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยว เรารู้สึกว่าเมื่อนักท่องเที่ยวมาชัยภูมิแล้วเนี่ยเราอยากจะให้เขาเนี่ยได้มาอุดหนุนสินค้าท้องถิ่น
อืม
ให้มากขึ้น เราก็เลยมาคุยกันว่าเราจะมีของฝากของที่ระลึกเนี่ยประจำเทศกาลต่างๆ ได้อย่างไรเนาะในทีมของในเรื่องของการทำสินค้าของที่ระลึกเนี่ยก็เลยคิดว่าเราจะไปทำผ้าลายดอกกระเจียวดีกว่า
อืม
นะคะอันนี้ก็เลยหลายๆส่วนเนี่ยได้ผลิตมาทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดก็ทั้ง กรมการพัฒนาชุมชนก็ได้ไประดมชาวบ้านให้มาช่วยกันออกแบบให้มาช่วยกันผลิตนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นหมวกใบข้างหน้านี่นะคะ
ค่ะ
ทำจากผ้าฝ้ายของอำเภอเกษตรสมบูรณ์
อืม
ซึ่งกลุ่มที่ทำเนี่ยปลูกฝ้ายเองเป็นฝ้ายทอมือ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่ทำเนี่ยได้เกษตรกรดีเด่นในระดับประเทศ เพราะเขาสามารถที่จะปลูกฝ้ายแล้วก็ทอผ้าฝ้ายแล้วก็ขายผ้าฝ้ายแล้วก็ทีนี้เขาก็จะเอามาผสมกับผ้าพิมพ์ลายดอกกระเจียวเนอะรังสรรค์เป็นของฝากของที่ระลึกนะคะราคาก็ไม่แพงตั้งแต่200ถึง400 บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
เป็นกระเป๋าไซส์เล็กเนอะเป็นหมวกเพราะว่านักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยบางทีเจอแดดบ้างเจอละอองฝนบ้าง
แล้วอยากได้ของที่ระลึกด้วย
ใช่ เก๋มากๆเลย
แล้วเก๋แล้วลายเก๋มากแล้วใส่ไปได้ทุกที่ทุกงานไม่ได้เฉพาะแบบพอสมมติใส่ที่ทุ่งดอกกระเจียวเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข้าตู้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
ใส่ได้ทุกงาน
ใส่ได้ทุกที่สวยเลยสวยเลย
ใช่มีความร่วมสมัยแล้วก็อันนี้เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ชาวบ้านพี่น้องก็พี่น้องที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยทำขึ้นมารายได้ก็เข้าสู่ชุมชนเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็อุดหนุนสินค้าโลคอลก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของครัวเรือนของชุมชนเนอะให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็ฝากนะคะนักท่องเที่ยวทุกท่านก็ฝากอุดหนุนสินค้าชุมชนด้วย
ค่ะ ไปซื้อได้ที่งานด้วย
ที่งานเลย50บูธรอทุกท่านอยู่
ค่ะอ่ะอีกสักอย่างก็แล้วกันผ้าไหมที่อยู่ข้างหน้า
นะคะ
มีดียังไงคะผ้าไหมชัยภูมิ
ต้องขอนำเรียนว่าชัยภูมิเนี่ยเป็นเมืองผ้าจริงๆหลายท่านได้รับทราบแทบจะทุกอำเภอเนี่ยจะมีผ้าอัตลักษณ์ของอำเภอหมดเลยนะคะแล้วก็ผ้าไหมชัยภูมิเนี่ยมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานก็คือ
ค่ะ
ผ้าไหมมัดหมี่
อืม
นะคะมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานจริงๆแล้วก็ที่เอามาโชว์วันนี้นะคะจากกลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านหนองดินดำอำเภอภูเขียวแล้วก็กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านโนนตุ่นอำเภอภูเขียวค่ะแล้วก็
ค่ะ
ในตลาดหลักๆที่ขายผ้านี้ก็จะเป็นที่อำเภอบ้านเข้าหลายๆท่านก็จะคุ้นแล้วก็ความพิเศษของผ้าไหมชัยภูมิต้องยอมรับ เราเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญตั้งแต่ต้นน้ำ
ค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเกษตรกรเนี่ยเขาทำตั้งแต่ขั้นตอนปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ถ้าเกิดเราไปเห็นขั้นตอนในการทำผ้าไหมของเขาเนี่ยเราจะไม่อยากต่อราคาเลย
อืม
เพราะว่ากว่าเขาจะ เลี้ยงจากตัวใหม่น้อยๆเนาะแล้วก็เอาใบหม่อนมากว่ามันจะกินกว่ามันจะโต เสร็จแล้วก็เอามันไปลงหม้อ แล้วก็ค่อยๆสาวขึ้นมา
<laughs> สาวมาทีละเส้นนะคะค่ะ
ทีละเส้นเสร็จแล้วมันก็ต้องเอามามัด
ค่ะ
ยิ่งรายละเอียดก็ต้องความมัดนี่ก็ยิ่งถี่แล้วจังหวัดชัยภูมิเนี่ย
ค่ะ
ด้วยความที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการมัดหมี่เนี่ยลายก็จะละเอียดมาก
อืม
มัดเสร็จก็เอาไปย้อมยิ่งสมัยปัจจุบันเนี่ยจะรณรงค์ให้ทำสีธรรมชาติเพราะว่า
ค่ะ
มันจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเนอะสีธรรมชาติก็ความอุตสาหะก็จะยากเข้าไปอีกตั้งแต่รวบรวมถ้าเป็นเปลือกไม้ก็ต้องรวบรวมมาหลายกิโลเนอะเอามาต้มเอามาผ่านกรรมวิธี
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นใบไม้ก็กว่าจะได้ก็เราก็ต้องรวบรวมกันมา
อืม
กว่าจะมาแต่ละขั้นแต่ละตอนกว่าจะมาย้อมกว่าจะมาทอ
ค่ะ
บางผืนเนี่ยใช้ระยะเวลา 2-4 เดือนเลย
โอ้โห
บางครั้งเนี่ยเราไปถามแม่ๆที่ขายผ้าเนี่ย
ค่ะ
พอเขาบอกว่า4 เดือนเนี่ยเราแซวเขาเล่นๆนะ4 เดือนเนี่ย40,000ใช่ไหมผืนนี้เดือนละ10,000เขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าไม่ถึงบางคนก็เกินมันแล้วแต่ลายด้วยเพราะว่าลายก็จะมีความยากง่ายนะคะก็
<laughs> อ่าแล้วแต่ลาย ค่ะค่ะ
อันนี้อยากจะประชาสัมพันธ์เลยเพราะว่าชัยภูมิเนี่ยเป็นเมืองผ้าไหมที่โด่งดังจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้แวะไปเทศกาลท่องเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวแล้วค่ะอยากจะให้แวะ ในงานเนี่ยก็มีบูธที่ขายผ้าไหมอยู่แล้วก็
อืม ค่ะ
ที่อำเภอต่างๆเนี่ยจะเป็นแหล่งใหญ่เลยแล้วก็กระซิบนิดนึงราคาจะย่อมเยา กว่าที่อื่นๆเพราะว่าเราเนี่ยทำตั้งแต่ต้นน้ำ
อื
บางจังหวัดเนี่ยมาซื้อหัวหมี่เราไปทอก็มี
ม อืม
เพราะว่าเราเนี่ยตั้งแต่เลี้ยงไหมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตั้งแต่สาวตั้งแต่ย้อม
ค่ะ
ตั้งแต่ทำหัวหมี่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นแหล่งขายส่งผ้าไหม
อ๋อเพราะฉะนั้นได้ราคาที่ย่อมเยา
ใช
แน่นอนเนี่ยนะคะแล้วของคุณภาพแน่ๆเรนเชื่อว่าคุณผู้ชมดูมาจนถึงตอนนี้ฟังท่านรองเล่าเนี่ยอยากจะรีบจองตั๋วอยากจะสตาร์ทรถออกไปนะตอนนี้เลยเรียนถามหัวหน้าค่ะ
่
ครับ
จะเดินทางไปเที่ยวดูดอกกระเจียวงามๆไปอาบสายหมอกเหมือนที่หัวหน้าว่าเหมือนที่ท่านรองว่าเนี่ยเดินทางยังไงแล้วไปตรงไหนสะดวกที่สุดอะไรยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับเส้นทางนะถ้าเราเดินทางจากกรุงเทพมหานครนะฮะเราก็จะเข้าไปทางสระบุรีนะครับลพบุรีลำสนธินะครับในส่วนนั้นแล้วก็เข้าในส่วนของอำเภอเทพสถิตถึงอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับระยะทางนี่อยู่ประมาณ275กิโลเมตรนะครับใช้เวลาประมาณ
ค่ะ อืม
3-4 ชั่วโมงตรงนั้นนะ
ค่ะ
ในกรณีของในทางภาคอีสานนะครับตรงนั้นก็จะเดินทางมาประมาณสัก200กิโลนะครับก็จะผ่านจังหวัดชัยภูมิแล้วก็มาเข้าที่อำเภอเทพสถิตและเข้าที่อุทยานครับในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอุทยาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในท้องที่จังหวัดชัยภูมิที่มีดอกกระเจียวของเรามี2อุทยานฮะ
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของอุทยานชาติป่าหินงามกับอุทยานชาติไทรทองนะครับสำหรับที่อุทยานชาติป่าหินงามเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะเดินทางเข้ามาสะดวกสบายแล้วก็สามารถไปเที่ยวได้ทุกจุดได้นะทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถที่มาเที่ยวที่อุทยานชาติป่าหินงามได้
ค่ะ
แต่ในส่วนของอุทยานชาติไทรทองเนี่ยตรงนั้นน่ะจะต้องเป็นจุดที่จะต้องเดิน
อ๋อ
นะเดินชมประมาณสักกิโล2กิโลเดินชมทุ่งนะครับตรงนั้นอาจจะต้องคนที่มีพละกำลังหน่อยนะครับที่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เที่ยวที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะถ้ามีโอกาสนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าฝนที่นักเที่ยวทุกคนจะต้องไปเที่ยวและที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามไปดูดอกกระเจียวขอให้ทุกคนพร้อมที่จะมาเที่ยวที่นี่ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถนนหนทางหรือว่าแม้แต่ผู้สูงอายุก็สามารถที่จะไปเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัยเลยใช่ไหมคะที่นั่น
ครับครับถนนเส้นทางสะดวกสบายนะฮะแล้วก็มีรถรางนะที่คอยรับนักท่องเที่ยวเนี่ยทุกเพศทุกวัยดูได้ทุกจุดนะที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับ
ค่ะ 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 ค่ะท่านรองค่ะเลยเวลาอีกนิดหน่อยช่วงสุดท้ายของรายการเชิญชวนคุณผู้ชมแฟนๆรายการไปเที่ยวชัยภูมิกันค่ะ
ค่ะก็ ในช่วงหน้าฝนนี้นะคะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามและอุทยานแห่งชาติไทรทองเพื่อมาชมเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานนะคะซึ่งขอเรียนว่ามหัศจรรย์แห่งธรรมชาติสร้างสรรค์เลยนะคะ หนึ่งเดียวในโลกแล้วก็ จากการที่เราเก็บข้อมูลพบว่านักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยจะเกิดการไปซ้ำ
อืม
เพราะว่านักท่องเที่ยวไปแล้วมีความประทับใจอย่างมากเพราะว่าเหมือนเราอยู่บนสวงสวรรค์จริงๆนะคะมัน นึกถึงว่าที่อื่นเนี่ยจะมีไหมที่เราจะมีทุ่งดอกไม้และสายหมอกอยู่ในที่เดียวกัน ยังนึกไม่ออกนะคะ
อืม ค่ะ
เห็นอยู่ที่เนี่ยที่ชัยภูมินะคะซึ่งเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานค่ะก็จะเริ่มแล้วนะคะตั้งแต่ต้นเดือนนะคะแล้วก็น้องกระเจียวเนี่ยจะทยอยบานไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ใครที่สะดวกไปสามารถไปตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะเพราะว่ามีสินค้าโอท็อปมาจำหน่ายแล้วนะคะแล้วก็น้องกระเจียวเนี่ยจะทยอยบานแล้วก็จะบานเต็มทุ่งเนี่ยช่วงเดือนกรกฎาคมอันนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะที่ยังไม่มีโปรแกรมหรือว่าวางแผนว่าจะไปเนี่ยอยากจะให้ลองมาสัมผัสบรรยากาศ มหัศจรรย์แห่งธรรมชาติที่ทุ่งดอกกระเจียวที่จังหวัดชัยภูมินะคะที่อุทยานแห่งชาติทั้งสองแห่งนี้นะคะแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยบอกว่า ไปที่ไหนดีเราบอกไปทั้งสองที่เลยดีที่สุดเพราะว่า
อืม
บรรยากาศจะมีความไม่เหมือนกันนะคะสายแคมปิ้งเขาบอกว่าเขาอยากไปไทรทองแต่ถ้าสายครอบครัวเนี่ยเขาบอกเขาชอบไปป่าหินงาม
ค่ะ อืม สะดวกสบายนะคะแนะนำสาวๆเตรียมชุดและเตรียมเมมให้พร้อมค่ะเราจะไปอาบสายหมอกแล้วก็ไปชมดอกกระเจียวกันนะคะกับเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวบานปี 2567 วันนี้ขอบพระคุณค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะท่านรองอ่อนอาภาโลวีระแล้วก็หัวหน้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามหัวหน้าสมศักดิ์กาญจนคตขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ
ครับครับ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะเจอกันใหม่ครั้งหน้าเล่นกับทั้งสองท่านลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ